อิทธิบาท 4อันมีฉันทะมีวิริยะมีจิตตวิมังสา ฟังดูแล้วจะดู <laughs> คุ้นๆกว่า องค์ธรรมอย่างอื่นใน โพชฌงค์ใน โพธิปักขิยธรรมหรือว่า ธรรมเพื่อการตรัสรู้37อย่างเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็น ธรรมที่เป็นพื้นฐานที่มี บุคคลหรือว่ามี ระดับศีลธรรมเนี่ยเขาได้ไปถอดเอา คุณธรรมหมวดเนี้ย ไปสอนใน โรงเรียน หรือว่าในระดับ ที่ เป็นคุณธรรมในการอยู่ครองเรือนในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะ ก็เลยจะเห็นบ่อยมากหน่อยนะ อย่างเช่นพวกพรหมวิหารสี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเขาไปจะไปอยู่ในประเภทอย่างนั้นนะเป็นคุณธรรมที่จะใช้ในสังคมได้แต่ว่าเป็นคุณธรรมที่ใช้ในการตรัสรู้เลยนะ เป็นพื้นฐานของคุณธรรมการตรัสรู้